มาครับ KnowHow Class ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปกันอะไรประมาณนี้เนาะ จะได้รู้ว่าเราเรียนกันอยู่คลาสที่เท่าไหร่ นะครับ ส่วนคลาสในวันนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ ก็จะพูดถึงเรื่องราวประมาณนี้ นะครับ คิดว่าน่าจะครอบคลุม สาม ชั่วโมงของพวกเราพอดีเนาะ จริงๆ คลาสนี้มันก็จะเป็นคลาสที่เรียนเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของโปรแกรมมายาใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น skill ของโปรแกรมมายานะครับ แต่ว่า จริงๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนอะไรบางอย่างเนี่ย อันนี้ส่วนตัวแล้วที่ที่เราชอบแล้วก็จะแนะนำทุกคนเนาะก็คือ การหา passion ในสิ่งที่เราอยากจะรู้ก่อน หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี สิ่งที่เราอยากทำแล้วเนี่ย หรือว่าอยากได้สิ่งนั้นเนี่ย เราก็จะแบบขวนขวายใช่ไหม แล้วก็หาวิธีที่จะแบบได้สิ่งนั้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งการเรียนโปรแกรมหรือว่าการเรียนอะไรใหม่ๆ มันก็เหมือนกันเนาะ หลักการมันคือหลักการเดียวกันเลย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบทำแอนิเมชันให้เป็น ขึ้นมาเราก็จะเริ่มอยากรู้แล้วเออมันใช้วิธีการทำยังไงสร้างมันจากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองกลับไปย้อนนึกดูว่าเออถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างโมเดล หรือว่าสร้าง เอ่อแอนิเมชันสักเรื่องนึงอะไรเงี้ยในอนาคตอันไกลอะเนาะเรามีพื้นฐานความอยากมาจากอะไรเนาะ นะครับโดยส่วนตัวที่เราเองเนี่ยขอแนะนำไปถึงอันนี้แบบนี้แล้วกันเนาะ คือก่อนจะมาเป็นที่เราที่ทำแอนิเมชันในวันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีการดูแอนิเมชันดูการ์ตูนดูหนังมาหลายเรื่องเนาะแต่ว่าขอยกตัวอย่างมาแค่ประมาณสิ่งที่ชอบมากๆจริงๆแล้วกันในอดีตนะครับก็คือ หนึ่งก็คือ WALL-E เนาะ WALL-E ก็เป็นแอนิเมชันของ Pixar แหละแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าเรื่องอื่นเราไม่ชอบในของ Pixar นะ คือจริงๆก็ชอบหลายเรื่องนะ Toy Story อะไรเงี้ย Coco Inside Out อะไรเงี้ยแต่ว่า WALL-E เนี่ยนับเป็น แอนิเมชันที่เรียกได้ว่าทุกๆอย่างที่อยู่ในเรื่องของ WALL-E อ่ะเรารู้สึกว่ามันครบรสเนาะ ก็เลยชอบเรื่องนี้มากๆนะครับทั้งเป็นทั้งอวกาศไซไฟแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอันนึงในเรื่องก็คือเขาเปิดเรื่องมาด้วย WALL-E ที่มัน ไม่พูดอะไรเลยอะประมาณแบบ กี่นาทีไม่รู้จำไม่ได้แล้วน่าจะประมาณสิบ สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งอันนี้คือ keyword ที่ animator หรือว่านักทำแอนิเมชันส่วนใหญ่อยากทำให้ได้คือแบบ หาวิธีการสื่อสารโดยที่ทำลายกำแพงภาษาทิ้งไปให้หมดเลย นะครับแล้วก็สื่อสารด้วยทางกายเท่านั้นอะไรเงี้ย เนาะเราไปต่างประเทศเงี้ยเราต้องต้องใช้ ภาษาใช่ไหมอาจจะต้องพูดภาษาอังกฤษเป็นพูดภาษาท้องถิ่นเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าในการทำแอนิเมชันให้ทุกคนทั่วทั่วทั่วโลกได้ดูเนี่ย นะครับเขา ก็สื่อสารแค่ทางกายก็เพียงพอละเราก็เข้าใจละนะครับก็ใครยังไม่ได้ดูนะอันนี้แนะนำมากๆนะครับลอง ไปหาดูเนาะ WALL-E นะครับ โอเคต่อมาอ่ะสมมุติว่าพูดถึงอนิเมะทางด้านญี่ปุ่นกันบ้างเงี้ยเด็กๆก็เราก็โตมาจากดราก้อนบอลนะ นะครับซึ่ง ก็เป็นการ์ตูนเรื่องแรกๆเลยที่แบบเรียกได้ว่าเออได้ได้ได้ดูอะได้ตื่นเช้ามาแบบดูช่องเก้าการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือไม่ก็หาดูแบบอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ อยู่ในความทรงจำตลอดไปทั้งชีวิตนับจากนี้แน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ โอเค เรื่องต่อมาอีกอันหนึ่งก็เป็น Hunter x Hunter นะครับอันนี้โตขึ้นมาหน่อยแหละก็จะ อ่านหนังสือการ์ตูนนั่นแหละในยุคแรกๆสมัยมัธยมต้นไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เดาอายุกันออกหรือเปล่านะถ้าพี่อ่านตอนมัธยมต้น ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ Hunter x Hunter ก็เป็นเรื่องราวของ เด็กหนุ่มนะครับผู้ใช้เนนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความสามารถการด้านการต่อสู้นู่นนั่นนี่ตามหาพ่ออะไรเงี้ยนะครับถ้าใครยังไม่เคยอ่านยังไม่เคยดูก็ลองไปดูกันได้ใน Netflix ก็มีแอนิเมชันเนาะตามนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องนึงของพี่เหมือนกันเนาะ พูดถึงงานต่อไปกันบ้างก็เป็นงานเกมนะครับจริงๆอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงเลยที่เป็นความฝัน ในวัยเด็ก ที่อยากจะทำเกมกับบริษัทที่ชื่อว่า Square Enix นะครับก็คือ Final Fantasy ภาคเจ็ด นั่นเองที่เราได้เล่นเกม ในวัยเด็กเนาะแล้วก็ เป็นหนึ่งในตัวจุดประกายเราอะว่าแบบเอ้ย เราเคยมีคำพูดในวัยเด็กที่เราจำได้เลยว่าเออถ้าเกิดเราได้ ร่วมงานกับบริษัทนี้หรือว่าเราได้ทำงาน กับเกมในตระกูลเนี้ยเพราะมันมีมาเจ็ดภาคแล้วไงในตระกูลเนี้ยในภาคต่อๆไปอ่ะก็คงจะดีเนาะอะไรเงี้ยแล้วพอถึงเวลาที่เราได้เข้ามหาลัยเงี้ยเราได้เลือกเส้นทางอาชีพของเราอ่ะ เราก็นึกถึงคำพูดนี้ขึ้นมาครับจนกลายเป็นว่าตอนเนี้ย ถ้าใครได้ดูผลงานของพี่ในในโชว์รีวแล้วนะก็จะเห็นว่าพี่ได้ทำละ ในโปรเจกต์ของ Final Fantasy สิบห้า King Grave อะไรเงี้ย นะครับก็จะเห็นผลงาน ที่ได้ ทำไปละนั่นหมายความว่าพี่เราเนี่ยประสบความสำเร็จในความฝันของเราแล้วแล้วก็ ทำมันได้ อย่าง ไม่มีอะไรติดค้างในสายอาชีพนี้แล้วอะไรเงี้ยที่จะทำต่อๆไปก็คงเป็นงานด้านที่แบบเออเราหา inspire ใหม่ๆแล้วก็เป็นงานด้านแบ่งปันความรู้ให้กับน้องๆเนาะนะครับพี่ก็เชื่อว่า ตอนนี้พี่ประสบความสำเร็จแล้วพี่ก็แค่อยากจะ ส่งต่อความสำเร็จของพี่ให้กับคนอื่นๆต่อไปเนาะหรือว่า คนที่เขาเข้ามาดูผลงานเข้ามาดูช่องเข้ามา ติดตามสิ่งที่เราทำเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็น inspire บางอย่างให้กับ คนรุ่นหลังๆได้เนาะหรือไม่ก็น้องๆที่กำลัง เรียนกับพี่อยู่แล้วก็ดูคลิป นี้อยู่ก็แล้วกันนะครับ อ่ะก็เอาคร่าวๆมาจริงๆมีหลายๆเกมที่ชอบมีหลายๆการ์ตูนมีหลายๆหนังที่ชอบแล้วก็ปัจจุบันพี่ก็ยังมีแบบเกมที่เล่นอยู่แต่ว่าเล่นโทรศัพท์แทนละไม่ได้ไปเล่นคอนโซลละตอนนี้ก็ออก Final Fantasy ภาคใหม่ไปละใช่ไหม นะครับของ Final เจ็ดก็เป็นภาค Rebirth ละเป็น part สองละอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เล่นนะแต่อยากเล่นมากแต่ว่าก็ด้วยชีวิตที่เราโตขึ้นเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้เล่นเกมละก็ได้แต่อ่ะไปนั่งดูคลิปย้อนหลังเอาอะไรเงี้ย นะครับมันก็ยัง inspire พี่อยู่แล้วก็ยังทำให้พี่อ่ะยังอยากทำงานในวงการนี้อยู่เนาะ นั่นก็เอ่อเป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคน หาอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เราแบบเอ้ยเราเคยดูการ์ตูนเราเคยเล่นเกมหรือเราเคยอ่านอะไรมาเนี่ยอยากจะสร้างอะไรที่มันเป็นโมเดลสักอันหนึ่งในคาบเนี่ยนะครับก็ลองดูเนาะว่าจะมีอะไรนะครับโอเคถ้าทุกคนนึกได้แล้วเนาะหรือว่าระหว่างนี้ถ้านึกไม่ออกก็ลองกด pause ดู <laughs> นะครับไปลองนึกดูว่าเออมี inspire อะไรมี passion อะไรในการอยากจะทำเอ่อแอนิเมชันของเราเองบ้างโมเดลของเราเองบ้างเนี่ยนะครับก็ pause ก่อนแล้วก็คิดออกปุ๊บก็กลับมาเรียนกันต่อนะครับใครพร้อมแล้วก็ไปต่อเลยเนาะนะครับสิ่งแรกที่เราจะเรียนกันของเกี่ยวกับด้านโปรแกรมมายาจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของ interface แล้วก็ basic ของโปรแกรมนะครับแต่ว่าในชุดคลิปเนี่ยในคลาสหนึ่งเนี่ยก็จะมีอาจจะแยกออกไปอีกหลายๆคลิปเนาะซึ่งพี่ก็อาจจะพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนที่ของกล้องนะครับแล้วก็การสร้าง polygon จาก basic polygon ต่างๆนะครับแล้วก็การเคลื่อนที่ต่างๆของ polygon นะครับก็จะมีการ translate rotate scale อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของคลิป KnowHow หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับโอเคถ้าใครพร้อมแล้วก็เปิดมายากันขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่หน้าจอของมายาได้เลยเนาะนะครับใครใช้มายา สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง อาจจะเจอหน้าต่างนี้นะนะครับแล้วก็เราสามารถกด New Scene เข้าไปได้เลยเนาะหรือไม่ก็ Go to Maya เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้าจอมายาจริงๆละนะครับเมื่อกี้เป็นเพียงหน้า intro ของเขาที่จะทำให้เรามาเซฟไฟล์ได้เปิดไฟล์ได้อะไรเงี้ยนะครับโอเคถ้าเกิดว่าใครเจอหน้าต่างนี้แล้วเนี่ยก็แปลว่าเรากำลังจะเข้าสู่กระบวนการเอ่อเรียนรู้สิ่งแรกที่เราได้เจอในมายาแล้วเนาะนะครับโอเคแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปแตะต้องอะไรนะครับอย่าเพิ่งไปแบบกดอะไรมั่วซั่วนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะเรียกคืนมาไม่ได้หรือมันจะเอาอะไรคืนมาไม่ได้นั่นเป็นผลจริงๆแล้วล่ะที่ทำให้เราต้องเอ่อเรียนรู้เรื่องของ interface ของมันก่อนหรือว่าสิ่งที่เราจะสามารถไปหยิบจับมันมาแล้วก็เอามาเริ่มทำโมเดลทำสิ่งต่างๆต่อไปได้เนาะนะครับซึ่ง interface แรกเนี่ยที่อยากจะให้ทุกคนเรียนรู้เลยจริงๆก็คือในชีตครับหน้าที่สองเนาะหน้าแรกเป็น in hotkey เนาะแต่ว่าในชีตหน้าที่สองเนี่ยก็จะเป็นหน้า interface ที่พี่ว่าพยายามจะให้ทุกคนเอาเลขทั้งหมด สิบสาม ตัวนี้เข้าไปกรอกในช่องต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรากรอกต่างๆเนี่ยเราก็จะพอรู้แล้วแหละว่ามันเรียกว่าอะไรบ้างเนาะแล้วก็จะมีศัพท์ที่เราอาจจะพูดในอนาคตอะเนาะว่ามันคือชื่อว่า menu bar นะอันนี้ชื่อว่า menu set นะอันนี้ชื่อว่า status line นะอะไรเงี้ยนะครับก็ลองเปิดชีตหน้าที่สองควบคู่กันไปเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้แล้วกันนะแล้วก็สเกลมันออกไปทางขวานิดนึง โอเค อาจจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สเกลหน้าจอมายาเข้ามาหน่อยเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้ดูควบคู่กันไปว่าเราจะเรียกมันว่าอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราควรจะเข้าไปกดเพื่อเรียนรู้มันมันคือการหาคำสั่งสักคำสั่งหนึ่งอะในการเปิดปิด interface ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงไหนอลองมาดูนะครับ ในภาพนี้มันมีภาพหนึ่งที่เป็นรูปคนแบกเฟืองอยู่ <laughs> ทุกคนลองหาสิ่งที่เป็นคนแบกเฟืองในภาพนี้นะครับ <laughs> เสียเวลาเนาะนะครับ เอาเป็นว่าเฉลยเลยกัน จริงคนแบกเฟืองมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปคนแบกเฟือง อ่า มันก็จะถ้าเอามาไปชี้ไว้ก็จะขึ้นมาเป็น animation preference นะครับ ก็กดมาหนึ่งกดมาหนึ่งอันหนึ่งทีของเรามันเด้งไปอีกจอหนึ่งนะครับ ก็จะค้นพบว่ามันขึ้นไปเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ อ่า พี่เปาขอ cancel ไปก่อนนะนะครับ ถ้าใครกดไม่ทันก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรายังเราไม่อยากจะกดที่หน้าจอของมายาเนี่ย เหมือนบางทีมันอาจจะแบบไม่เจอมันหาแบบคนแบกเฟืองไม่เจอจริงๆ มันอาจจะหายไปด้วยกรณีบางอย่างสาเหตุบางอย่างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ข้างบนครับคือ Windows แล้วก็ Setting and Preference นะครับ ก็คือคำว่า Preference เหมือนกัน ทุกโปรแกรมมันจะมี preference เนาะของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ก่อน อ่า แล้วก็กด preference ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็จะได้หน้าต่างอันนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคไหมทันนะครับ ไม่ทันก็กด pause เอา <laughs> โอเค มันง่ายอย่างนี้แหละเนาะทำคลิปนะครับ โอเค อ่ะ ต่อมาก็คือการที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วว่า category ของมันเนี่ย ทางด้านเนี้ยมันสามารถปรับแต่งอะไร preference ได้บ้างนะครับ ซึ่งอันแรกเลยก็คือ interface นี่แหละ ที่เป็นตัวหน้าที่เราจะควบคุม interface ยู ไอ ต่างๆของเราเนาะนะครับ ตอนแรกของคนที่เปิดขึ้นมาอาจจะเจอ time slider อาจจะเจอ setting อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยไปยุ่งกันนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีสิ่งเอ่อมีสิ่งที่ต้องปรับจูนกันอีกเล็กๆน้อยๆในอนาคตเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องรีบอะไรมากก็ค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะครับ อันแรกเลยก็คือจริงๆแล้วเราจะเห็นเลยคำว่า menu set เนาะซึ่งมันเป็นข้อสองนะครับ menu set อ่าเราก็ลองเปลี่ยนดูว่าเอ้ย menu set ใน interface เนี่ยมันขึ้นคำว่า modeling อยู่เนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนโดยการกดคลิกซ้ายเข้าไป เปลี่ยนเป็น rigging ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนเป็น animation เราจะเห็นว่าเอ้ยมันมีอะไรข้างบนเนี่ยเปลี่ยนไปเนาะซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับที่เราเรียกว่า menu set อ่าเปลี่ยนเป็น effects เปลี่ยนเป็น rendering นะครับ แต่แนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนกลับมาเป็น modeling ก่อนเนาะถ้าใครรู้แล้วเนี่ย นะครับ ก็เปลี่ยนกลับมาเป็น modeling ก่อน ถ้าใครยังไม่รู้ก็ลองดูว่าเออมันอยู่ตรงไหน อะไรมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆอ่ะ มันคือแถบตรงนี้ที่เรียกว่า menu set และคำสั่งข้างบนนี้เนาะ เราจะเห็นว่าพี่เบาเปิด menu set เป็น animation เนี่ยเนาะ แล้วก็มันจะมีคำว่า key playback audio อะไรเงี้ย ถ้าเราเปลี่ยนกลับไปเป็น rigging อ่ะ สมมติเป็น rigging rigging ก็จะมี skeleton เนาะ เพราะว่า rigging เป็นการใส่กระดูกให้กับตัวละครนะครับ ก็จะมีการวางโครงสร้างของกระดูกอย่างเงี้ย มี skin เนาะ เอากระดูกไปเชื่อมกับโมเดลให้มันเกิดเป็น skinning ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะะเราลองกลับมาดู modeling ดูบ้าง ซึ่งใน modeling ก็จะมีเป็น edit mask เป็น mask เป็น mask to ซึ่งคำว่า mask เนี่ยจริงๆก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น polygon นั่นแหละ ที่เราสามารถจะแบบเห็นเป็นโครงสร้างของมันได้เนาะ เป็นแบบรูปทรงต่างๆ วงกลมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย การที่เราเรียกว่าไป edit mask ก็หมายความว่าเราก็ไป edit shape ของมันเนาะ edit เรื่องของรูปร่างของมัน รูปร่างของวงกลมเปลี่ยนให้มันเป็นวงรีได้ เปลี่ยนมาให้มันเป็นรูปร่างลักษณะทรงอื่นๆ ได้ตามการดัดแปลงของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีแบบเครื่องหมายเอ่อเครื่องเครื่องมือต่างๆ ที่เป็น tools ที่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ mask ทั้งหมดเนาะนะครับ mask display อะไรเงี้ย curve surface นะครับอะไรเงี้ย แล้วก็การ deform ต่างๆเนาะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวเราจะสอนให้นะครับ แต่คงไม่ทั้งหมดเนาะ แต่ว่าเอาเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการเรียนรู้ในการทำโมเดลแล้วกันนะครับ อ่า โอเค งั้นกลับมาที่ interface ของเราอีกทีหนึ่งนะ คือ menu set อยู่ตรงไหนนะครับ เลข สอง ก็จะอยู่ตรงอันนี้นะครับ ลองเติมกันเองเนาะ ถ้าใครมีชีตมี iPad อะไรเงี้ย ลองใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลข สอง พี่เอาไปอาจจะช่วยแค่สัก สองสามอันแล้วกันเนาะนะครับ อาจจะไม่ได้เฉลยทั้งหมด ก็แล้วกันนะครับ ในตอนนี้นะครับก็ลองเลือกกันดู แต่ว่าอันต่อต่อมาลองมาดูนะ menu bar คืออะไรนะครับ ก็จะมีบอกอยู่เนาะ show menu bar แต่อันนี้มันเป็น in panel ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ menu bar นะนะครับ จริงๆแล้ว menu bar มันคืออันบนสุดเนาะก็คือเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ลองมาดูอีกอันหนึ่งเนาะในหน้าของ ยู ไอ element นะครับ ซึ่งเป็น interface เหมือนกันนะครับ ตรงนี้อขอบอกไปก่อนว่าพี่อ้อใช้เป็น Mac โอ เอส เนาะมันเลยจะต่างจาก Windows เล็กๆน้อยๆในการกดปุ่มบางอย่าง ก็อาจจะแต่ว่าปกติใช้ Windows มาตลอดแหละ มันก็สามารถที่จะเอามาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ ถ้าใครใช้ Mac โอ เอส เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไปในแต่ละอันเนาะนะครับ โอเคอ่ะใครอยากลองกดอะไรลองกดเล่นดูก่อนนะ ตรงนี้นะครับ เปิดปิดได้อะไรได้ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครยังคิดว่าเฮ้ยยังไม่เจออะไรที่มัน จะเป็นข้อมูลที่จะเอามาใส่ตัวเลขอะลองไปดูอันที่สองเนาะก็คือ U I element นะครับเนาะ U I element คือมันจะมีบอกหมดเลยว่า status line คืออะไรเห็นไหมอันนี้ก็คือข้อที่สามละนะครับ shelf คืออะไรเนาะข้อที่สี่ละ time slider อะไรเงี้ย lens slider นะครับ command line help line toolbox ต่างๆเนี่ยคืออะไรนะ ทุกคนลองลองไปกดเล่นกันดูนะครับอย่างเงี้ยเปิดปิดได้นะครับ มายาอนุญาตให้เปิดปิดได้นะครับ ลองเปิดปิด lens slider ดูแล้วจะค้นพบว่านี่แหละที่เราบอกว่าเฮ้ยคนแบกเฟืองมันหายไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราแบบเกิดไปปิด lens slider เนาะเราก็จะไม่สามารถเปิด preference ตรงนี้ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการเปิด preference จากตัว Windows นะครับ Windows Setting Preference Preference ตรงนี้เราก็จะสามารถเปิดหน้าต่างนี้ออกมาได้อย่างแน่นอนเนาะนะครับอ่ะก็ลองเล่นกันดูก่อนนะครับว่าต่างๆเหล่านี้คืออะไร แล้วก็ลองเติมตัวเลขเข้าไปในช่องว่างนะครับ คิดว่าตรงนี้น่าจะรู้กันหมดนะครับ จนถึงนี่เลยเนาะ toolbox จนถึงข้อที่หนึ่งเลย น่าจะเติมกันได้ละ เดี๋ยวช่วยอีกนิดนึงก็คือข้อ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ซึ่งอันนี้พี่ออสแคปมาจากมายา สองพันสิบแปด เนาะ สิบแปด หรือ สิบหก สักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ อาจจะต้องบอกว่าไม่เหมือนกับ สองพันยี่สิบสี่ เท่าไหร่ เพราะว่า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีประมาณ ห้า เครื่องมือเนาะนะครับ ใครใช้เสร็จแล้วก็เซฟไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่วยตรงนี้เนาะ อันแรกก็คือตรงนี้เราเรียกมันว่าการเปิดปิดแบบนี้ได้เนาะ เปิดปิดแบบ เอ่อ เปิดขึ้นมาเป็นสีฟ้าๆเงี้ย มันจะเรียกหน้าต่างทางขวาออกมาเนาะ แต่ถ้าเราปิดไปปุ๊บมันก็จะอาจจะโชว์คำสั่งอื่นๆเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกคำสั่งหนึ่งเนาะนะครับ สมมติเราเปิดอันนี้ปุ๊บก็จะเป็นคำสั่งนี้ เปิดอันนี้ปุ๊บก็จะเป็นคำสั่งนี้นะครับ เอาเมาส์ไปชี้ไว้ค้างไว้ ก็จะเจอว่ามันคือ attribute editor อะไรเงี้ยนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ค้างไว้ อันนี้ก็จะเจอว่ามันคือ tool settings นะครับ อันนี้คือ channel box นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ไปละ attribute editor tool setting channel box นะครับ ก็เรียงไปเลยเนาะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นั่นเองนั่นแหละนะครับถามว่าใช้ไหมในอนาคตก็อาจจะใช้บางอันนะครับเนาะอันนี้คือ modeling toolkit อันนี้คือ character skeleton อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้ใช้ในคลาสนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ สิ่งที่จะใช้ก็จะเป็น tool setting ของ attribute editor นะครับ กับ channel box เนาะอันนี้บอกไว้เบื้องต้นก่อน เดี๋ยวจะได้เจอในอนาคตนะครับ โอเคสำหรับ interface เชื่อว่าน่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะลองเล่นกันดู ยังไม่ต้องหมุนกล้อง ยังไม่ต้องทำอะไรเป็นทั้งนั้นนะครับ ลองเรียนรู้การเปิดปิด interface ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้วิธีใช้กันนะครับ แล้วก็เรามีชีตละในการบอกว่า interface แต่ละอันเรียกว่าอะไร ถ้าพี่เราใช้คำศัพท์อะไรไป ก็อาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่มันที่เรากำลังจะเห็นณวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ณตอนนี้เนาะ โอเค งั้นสำหรับคลาส KnowHow หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ขอจบลงแค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ หนึ่งจุดสอง ต่อ ลองเล่นกันดูนะครับทุกคน เจอกันครับ